อ่ะอ่านละเชิญกดเลยครับ
อืม
อ่ะ ready ไป โอ เค
All right, we're here.
ง่ายอยู่ได้อยู่
Look at the equipment and prepare accordingly before
ผีชื่ อ
เป็นได้
starting the investigation.
EMS ทำงานเหรอ
I've also written some notes on the whiteboard if you need them.
จอ ผีเกลือ
เจ็บเกินแล้วก็โดน
There's been no
แล้ว
ผีหลอก
reports of violence or sightings.
โอเคไป พร้อมยังพี่น้องประชาชน
มา
อืม
เดี๋ยวสิ่งแรกเราจะเอา
ผีชื่อโจเซฟดาวิส
ใช่โอเคเช่นมึงอย่าเพิ่งเปิดประตูนะ
อืม
<laughs> อย่าเพิ่งเปิดอย่าเพิ่งเปิดอย่าทะลึ่งเปิดเดี๋ยวเซ็ตของก่อน โอเค ทำไมจอมันดำวะอ๋อ
อืม
อ่ะเช็ดเต็มอุปกรณ์ให้พร้อม เดี๋ยวนะต้องใช้เกลือใช่ไหมโอเคโอเค เช็ดถือ spirit box ใช่ป่ะตอนนี้
ใช่ใช่
โอเครอแป๊บเดียว อ่ะเดี๋ยวเข้าไปเลยแล้วกัน ไปเช็ดมา let's go
อยู่ๆกูเห็นปูนหัวทะลุว่ะ
<laughs> ใช่เหรอวะ
อืม ก็เหมือนที่มึงเห็นกูวาร์ปอ่ะ
อืม อะไรอะกล่องดนตรีโอเค เราจะไม่ใช้เพราะว่า มัน
คือถ้ากล่องดนตรีใช้อ่ะเสียงไหนมันดังสุดต้องไปตามเสียงเว้ยผีจะอยู่ตรงนั้นเว้ย
อืมแล้วถ้าเกิดเพลงมันดับเนี่ย
ข้อดีของดนตรีมัน ก็นั่นแหละความอะไร
ไม่เท่าไหร่แต่ถ้าเกิดผีมันถ้าเกิดมึงถ้าเกิดทิ้งของอะผีจะล่าอันตรงนี้มีกระดูกถ่ายด้วย
ห้องนี้
ผีจะไม่ถ่ายแล้วแต่
เดี๋ยวเอากล้องมาไว้ข้างในให้หมดก่อน
คิดไงว่าแบบ
ทำไมตรงนี้มีถังเขียว
ทีมงานเขาใช้ผีเดินนันปะเอาเดินนันเดินผีเดินนันเข้ามา
เดี๋ยว
อืม
<laughs> โอเคตอนนี้อุณหภูมิห้องเท่าไหร่ ไม่มีแต่ที่ได้ยินเสียงของผีเปิดประตูอยู่ชั้นล่างนะไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า
อืม
ไปดูสิ
ไม่อะปิดหมด
ปิดหมดเลยโอเคแล้วชั้นล่างก็น่าจะไม่มีนะ เราไม่เจอกระดานผีบอก โอเคชั้นล่างดูทรงละ
แต่เอาเจอนี่แทน
ข้างล่างไม่มี โอเคเพราะนั้นเคลียร์ ขึ้นบนเลยแล้วกัน เราจะไม่เปิดสวิตช์ไฟ
ห้องครัววะ
คิดเช่นไรอย่าให้มัน
ลงรถ
spoil อะ spoil ให้กูหน่อยสิผี ตรงนี้อุณหภูมิ2เลยเหรอห้องน้ำ
ลงรถวะ
อุ้ย
เปล่า
ตรงนี้ศูนย์เลยฮะห้องน้ำคือศูนย์เลยใช่ปะอ๋อไม่ใช่ เอ๊ะมันหลอกกูปะวะ ตรงนี้10เฮ้ยอ๋อโอเคตรงนี้ไอเย็น ผีอยู่ห้องครัวเหรอ ใช่ไหมสรุป ไม่ใช่ถ้าผีอยู่ละแวกนี้สิ ตบสาวห้องน้ำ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 ปะ
ละแวกห้องครัว
ห้องน้ำเหมือนจะไม่ใช่หรือเปล่า ห้องน้ำไม่ใช่อาผีอยู่ละแวกนี้พี่น้อง อยู่ละแวกนี้ เซ็ตกล้องเลยจ้า
มีไอเย็นใช่ไหม
ใช่ตรงนี้มีแอร์เย็นเพราะนั้นเราก็ติ๊กเลย Fishing อ่ะเซ็ตกล้องเลย
โอเค
เซ็ตกล้องเลย
-0.1 0.7เนี่ยโอเคตรงนี้แหละ
อ่ะที่แอบเราพร้อมแล้วพร้อมแอบทุกเมื่ออ่ะไป เจ็ดผีชื่ออะไรนะ
โจเซฟ
โจเซฟนายลองเรียกสิ
Hello โจเซฟซีด <laughs> ไม่ใช่
โจเซฟซีด
โจเซฟ
ตอบไหมมีการ
Hello โยเซฟ
ต้องตั้งกล้องยังไงนะ
โจเซฟ
ไม่เช่ไปคุยตรงนี้นี่ตรงกลางผงกลาง ทำไมเสียงมาจากเอ้าเดี๋ยว
Hello Joseph What are you doing?
Why you run
Do you speak? How to speak?
พอแล้วใช่พอแล้วอ่ะเดี๋ยวลองกูนะเดี๋ยวลองกู What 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 ตับ เฮ้ยไอ้เหี้ยอันนี้ล่าอันนี้ล่าอันนี้ล่า
อันนี้ล่ะ
ว้าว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  พี่น้องประชาชน อะไรวะ เฮ้ย
อะไร
วิ่งข้างล่าง เอาหกแตก เฮ้ย
ไปก่อนเลย
เดี๋ยว
ไอ้เหี้ยแม่งโหดว่ะ
ทำไมวะยังอ่ะ เหลือแล้ววะเหลือเหยียบเกลือใครได้วางเกลือหน่อย
โอ้แม่งสภาพปางตายงั้นเลย
เฮ้ยเดี๋ยว ทำไมวะยังอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
เดมอนเหรอ
โอ้โห
อุ้ยแล้วค่าสติทำไม
แต่ละคนมันเหลือนิดเดียววะ
ไหน กินอ่ะเดี๋ยวเรายังสื่อไม่ได้เราไปวางเกลือก่อนแล้วก็ไปดูกล้องวงจรปิดว่ามี
เฮ้ย
ghost orb ป่ะ
ว่าดังกีก่อนนะ
อะไรวะมึงมาหลอกกูปุ๊บแล้วมึงก็ล่าต่อเลยเหรอเดี๋ยว คืออะไรอ่ะ
ตลกแต่
เฮ้ยมี ghost orb มี ghost orb
ghost orb มีใช่ไหมโอเค
โอ
อ่ะ
้
เดี๋ยวนะไอ้แม็กไปลองกระพริบไฟหน่อยห้องไอ้โถงกลางอ่ะ
ห้องโถงกลางใช่ปะ
เออ
เปิดปิดเปิดปิด
เฮ้ยล่าผีล่า
โอเค ผีมันไม่ชอบไฟ
ผีไม่ชอบไฟใช่ไหม
ผีไม่ชอบไฟ
โอเค on you on you ใช่ปะ on you มา
นาน
on you มันคือ spirit box
รอผีไม่ใช่
โยบอก
นี่เอง spirit box นี่เองวางเกลือยังวางเกลือยัง
วางแล้วอ้าว
อย่าง
ไอ้มา
ยังไม่ได้วางเกลือเลยวางเกลือก่อน ไป
ไอ้
วางเกลือก่อนเร็วเอาตังค์
อืม ไป เข้ามากู
สรุปผีไม่ชอบไฟถูกปะ
ใครไป
ไม่ชอบไฟ
โอเคมันคือ on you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  ถูกปะ
ไม่ เปิด ครับ
วางตรงไหนวะ
วางแถว
ถงทางเดินตรงกลางอ่ะระหว่างห้องน้ำชั้นใต้ดินอ่ะ
จอดรถ
ตรงกลางไม่ใช่ตรงนี้ไม่ใช่ตรงนี้ตรงนู้น
อ่ะตรงนี้หนึ่ง ตรงนี้หนึ่ง
กลาง เออนั่นแหละกลางนั่นแหละ
ตรงนั้นอะต่อไปเลยต่อไปเลย เออ
แล้วตรงนี้หนึ่ง
โอ้โหครับ
เออนั่นแหละไป
เราเดี๋ยวเราขอดูก่อนว่าผีเหยียบยัง ตอนนี้เหลือสองคน
นาย ตายอีกแก <laughs>
ไม่กูเหลือตายคนแรกเนี่ยไอเวน
อ่าไฟทำไมกระพริบวะ
อ่ากูเล่นไฟเอง
เช่เช่เช่ระวังครับระวังระวังอย่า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 
จะเหยียบเกลือใช่ไหม
ไม่ใช่อย่าเล่นไฟ
ไอ้แม็กอะเล่น
ไอ้แม็กก็เล่นกูไม่ได้เล่นไอ้เหี้ย
ผีไม่ชอบไฟ ใช่ไหมเอาไปเอาเกยอันมาสิ
อืม
ไปวางระหว่างตรงกลางอ่ะ
อืมกูว่าต้องวางเพิ่มว่ะ ไม่พอเผื่อเพิ่มมันไม่พอ
ไปเอาเกลือมาเพิ่มไปเอาเกลือมาเพิ่มไปมาวางตรงเนี้ยตรงกลาง
เอาออกไปทั้งคู่ออกพร้อมกัน
ตรงกลางระหว่าง
ไอ้คือเกลือมันอยู่บนรถมันไม่มีแล้วนะ
ตรง ก็ที่
ไม่มีอะไร
กู drop ที่ให้น่ะไปไหนล่ะอ๋ออยู่ชั้นล่าง เกลืออยู่ชั้นล่าง
โอ้โห
แช่
พอถือเกลือไปข้างล่าง
เอาเลย
ผีมันน่าต้อง
อ่ะ
มึงต้องวางเกลือตรงทางเดินระหว่างห้องน้ำกับชั้นใต้ดินเว้ยมึงไม่ใช่ไปวางตรงนู้น
โอเคโอเคเดี๋ยวไปเยอะ
เอาเหยียบเกลือละเหยียบเกลือละโอเคกลับเลยกลับเลยนะกลับเลย ไปเสร็จ quest ละ โอ้อะไรวะกูไม่เข้าใจเว้ย
อะไรวะ
มึงทั้งหลอกกูแล้วก็ล่าต่อเลยเฮ้ยเท่ว่ะ
เดี๋ยวกูกลัวมันไม่ใช่ออนอยู่อะ
ก็ออนยูไม่ชอบไฟถูกต้องละเอาไปใครมาเอาไปผีเปิดทีวีวะ สรุปมึงอยู่โถงทางเดินป่ะวะหรืออยู่ห้องนั่งเล่นวะ
ว่า
ผีแม่งเปิดทีวีไปกลับบ้านเลย เชิญ
ไหนอะ
ไปกลับบ้านเลยแล้วไป พ่อเลยให้ไปกลับบ้านแล้วนะ
ผีเปิดทีวีจริงเหรอ
จริงไป
นี่
นะเปิดทีวีอยู่น่ะ ตับไปยังอ่ะ
ยังเลย
โอเค กลับบ้าน เออข้องใจมากเลยเฮีย <laughs> เป็นไงเช่ เกมนี้เป็นไงเฮียนปะ ผีเฮียนปะ
มีเฮีย
เฮ้ยถูกด้วยเฮ้ย
มึงได้ตังค์เท่าไหร่
120 <laughs> ได้กูนิดเดียวเอง
มึงได้เรา 20 กูได้20 บาทเอง โอ้ อะไรอยู่วะ โอเค